สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ในกลุ่มของโคโลคาเซียนะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการปลูกนะครับ ว่าปลูกยังไงให้ กอใหญ่ใบใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งการปลูกของผมก็มีอยู่สองวิธีนะครับ เป็นการปลูกแบบหล่อน้ำแล้วก็ปลูกแบบแห้งนะครับ ปลูกแบบเลี้ยงดินเลย แต่ก่อนอื่นนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดู ไม้ โคโลคาเซียนะครับ ส่วนนี้เป็นบอนสีนะครับ บอนสีไม่ได้อยู่ในกลุ่มโคโลคาเซียนะครับ บอนสีเป็นกลุ่มอะโลคาเซียนะครับอ่า นี่ครับ อันนี้เป็นบอนสีนอกตู้นะครับ เลี้ยงแบบนอกตู้ใบใหญ่ใบสวย เดี๋ยวมีวิธีการ ปลูกให้เพื่อนๆดูกันนะครับ กลุ่มนี้ยังเป็นอะโลคาเซียนะครับ นี่ครับ อะโลคาเซีย ซึ่งข้อแตกต่างของอะโลคาเซียกับโคโลคาเซียก็ สามารถแบ่งแยกได้ออกง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นโคโลนะครับ เป็นไวท์ลาวา ชื่อคล้ายๆกันนะครับ โคโลคาเซียกับอะโลคาเซีย กลุ่มนี้ก็ยังเป็นโคโลคาเซียนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพวกบอนนะครับ พวกบอน พวกออดิบ พวกนี้เป็นอะโลคาเซีย อะโลคาเซียจะไม่มีไหลนะครับ นี่ครับ บอนสีก็เหมือนกันนะครับ บอนสีอยู่ในกลุ่มอะโลคาเซีย บอนสีจะไม่มีไหล อ่าส่วนอันนี้เป็นโคโลคาเซียหน้ากากฟาโรห์นะครับ อ่าหน้ากากฟาโรห์นี้ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ ใบของเขาจะ คล้ายหน้ากากฟาโรห์ประมาณนี้นะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าหน้ากากฟาโรห์อ่า นี่ครับ ลักษณะ จุดเด่นของโคโลคาเซียจะมีไหลอยู่ที่โคนต้นนะครับ อันนี้เป็นการปลูกแบบหล่อน้ำนะครับ เลี้ยงแบบหล่อน้ำ อ่า เลี้ยงแบบหล่อน้ำนี้ก็ต้องระวังนะครับ น้ำที่เอามาหล่อเนี่ยก็ต้องเยอะพอสมควรนะครับ ทาน้อยๆ เลี้ยงแบบโดนแดดจัด อ่ารากก็จะเน่าได้นะครับ อันนี้เป็นโมอิซันไรท์ นี่ครับ บอนโคโลคาเซียตัวนี้นะครับ อ่าเมื่อ อ่าช่วง สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ราคาเขาจะสูงมาก ราคาจะอยู่ที่ ต้นหนึ่งหลักแสนก็มีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น แมงมุมอะไรสักอย่างเนี่ยครับจำชื่อไม่ได้นี่ครับ คอฟฟี่ คัพ ก็เป็นกลุ่มโคโลคาเซียที่เลี้ยงแบบหล่อน้ำนะครับ อันนี้จะให้เพื่อนดูนะครับ เลี้ยงแบบหล่อน้ำเนี่ยกอจะไม่ใหญ่เท่ากับเลี้ยงแบบ ดินเลี้ยงแบบธรรมดานะครับ นี่ครับ แต่เลี้ยงแบบหล่อน้ำนี่จะง่ายนะครับ เราแค่เติมน้ำไว้ในภาชนะใส่น้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเขาแห้งหรือว่าน้อยจนเกินไป อ่า อันนี้ก็สามารถทิ้งไว้ได้เป็นอาทิตย์นะครับ เลี้ยงแบบนี้ไปไหนมาไหนมันจะสะดวกเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะอยู่รอดได้นะครับ colocasia เป็นไม้ที่ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ รากเขาจะแห้งแล้วก็จะเหี่ยวตายไปในที่สุด อ่าแล้วก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นการเลี้ยงแบบดินเลี้ยงแบบแห้งธรรมดานะครับ นี่ครับไม่มีการหล่อน้ำ อ่าเลี้ยงแบบนี้จะใบใหญ่นะครับ จะใบใหญ่ พุ่มใหญ่กว่าเลี้ยงแบบหล่อน้ำนี่ครับ เป็นโคโลคาเซียชุดเดียวกันนะครับ กับการเลี้ยงแบบหล่อน้ำอ่าเลี้ยงแบบวิธีนี้ข้อควรระวังนะครับ ก็คือระวังอย่าให้ดินแห้งนะครับ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยอาจจะต้องรดน้ำเช้าเย็นนะครับ อ่าแต่ถ้า อ่า หน้าฝนบางทีก็ไม่ต้องรด แต่ถ้าปกตินะครับ ก็ต้องรด อย่าให้ดินมันแห้งนะครับ ต้องรดน้ำรอดูดินอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงบนดาดฟ้านะครับ ผมก็จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับอ่าถ้าดินแห้งเนี่ยใบเหี่ยวเร็วมากเลยนะครับ ใบเหี่ยวแห้งขาดน้ำเนี่ย อ่าโคโลคาเซียเป็นไม้ที่อ่าต้องบอกเลยนะครับว่าขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นไม่ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ข้อเสียนะครับ ไปต่างจังหวัดเนี่ยทิ้งไว้สักสองวันแล้วก็เหี่ยวแห้งแล้ว อ่าส่วนอันนี้ เป็นบอนสีนะครับ เป็นบอนสีบ้านๆเลี้ยงแบบนอกตู้นะครับ ซึ่งก็กอใหญ่ใบสวยเหมือนกันนะครับอ่าโลคาเซียตัวนี้บอนสีตัวนี้นะครับ นี่ครับ สูตรดินปลูกนะครับง่ายๆเลยนะครับ ปลูกแบบไม่ต้องเข้าตู้นะครับ ก็เป็นพุ่มใหญ่พุ่มสวยแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นดินใบก้ามปูประมาณนี้นะครับ เป็นใบก้ามปูหมัก ผสมกับกาบมะพร้าวสับนิดหน่อย ดินนิดหน่อย แล้วก็กาบมะพร้าวสับเออไม่ใช่นะครับ ดินนิดหน่อยกาบมะพร้าวสับนิดหน่อย แล้วก็ ใบก้ามปูเนี่ยเยอะๆเลยนะครับ เป็นใบก้ามปูหมักอ่าก็จะได้บอนสีที่สวยแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้หน้ากากฟาโรห์นะครับ หน้ากากฟาโรห์เนี่ยก็เป็นโคโลคาเซียนะครับ โคโลคาเซียอีกตัวที่ ต้องยอมรับว่าราคาเขาสูงมากนะครับ โคโลคาเซียหน้ากากฟาโรห์ตัวนี้นะครับ เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาดิ่งลงมามากนะครับ ราคาหนึ่งร้อยไม่ถึงร้อยก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ตัวนี้หากันยากนะครับ ราคาก็ทะยานสู่หลักแสนเหมือนกันนะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ไวท์ลาวา อ่าและนี่แหละครับก็เป็นการเลี้ยงบอนสีเลี้ยงอะโลคาเซีย แล้วก็เลี้ยงโคโลคาเซียบนดาดฟ้านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นโคโลคาเซียอีกตัวนะครับ อันนี้โคโลคาเซียอ่า โมจิโต้อ่า ก็ ผมชอบนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่โคโลคาเซียเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็พวกแมลงก็หนอนเพลี้ยก็เข้ากัดกินทำลายนะส่วนน้อยเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่าย ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้